ทุกปีทุกปี ก็ไปจำพรรษา ที่อื่นมา18 ปีแล้ว ปีนี้ได้มาจำพรรษาที่นี่ แต่ว่าจะไป จำพรรษาไหนไม่รู้หวยออกเบอร์ไหนไม่รู้ ก็ไม่วัดไม่ใช่วัดธรรมก็ต้องวัดศรี วัดธรรมจำพรรษามา30 ปี ไปวัด แต่ตอนนี้ ยังไม่บอก บอกแต่เพียงว่า จะเทศให้โยมฟัง อธิบายธรรมะ หลวงพ่อมีหน้าที่อธิบายธรรมะ อธิบายจนกระทั่งคนเข้าใจ เข้าใจที่ว่า ทำสมาธิดี เพราะอะไร เพราะว่า เวลาทำสมาธินี่ มันเกิดขึ้นเอง ความเยือกเย็นความสบายความประทับใจความซาบซึ้ง ต่างๆที่เกิดขึ้นจาก สมาธินั้น เหนืออื่นสิ่ง เป็นสิ่งที่มีค่า มากมาย เรียกว่ามีค่าสูงสุด ใครจะมา ยื้อแย่งเอาไม่ได้ พอทำเสร็จแล้วเป็นของเราโดย ไม่มีใครจะมาถือสิทธิ์ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้น สิ่งนั้นก็ต้องมีค่ามหาศาล แต่สิ่งที่มีค่านั้นแต่ก่อนถูกปกปิดเอาไว้ เวลานี้ได้เปิดเผยออกมาแล้ว ให้ญาติโยมทั้งหลายได้พากันทำ ที่ไปอยู่เมืองนอก10 กว่าปีก็ไม่ใช่อื่นไกลหรอก ไปสอนสมาธิให้เขา ชาวต่างชาติเขาจะได้รู้เรื่องสมาธิ ทีนี้ถ้าหากว่า เราไปสอนแบบ แปะแปะแมะแมะ แบบ กระท่อนกระแท่นแบบไม่เอาไหน มันก็ไม่ได้ผล ต้องสอนให้เห็นจริงแล้วก็ได้จริง แล้วเกิดขึ้นจริง บัดนี้ ได้ทำให้เกิดขึ้นอย่างนั้นแล้ว เขาเหล่านั้น เขาก็สามารถจะไปแนะนำสั่งสอนกันได้ต่อไป ในประเทศไทยเรานี่ ก็ทั่วทุกจังหวัดก็มีหมดแล้วไปที่ไหนเอารุ่น ไปที่ไหนก็รุ่นอ๋ออันนี้รุ่นอนันตชัยอันนี้รุ่น สิริ โชคปัญญาปัญญาสิริอะไรตั้งเองจนลืม เพื่อที่จะให้ ท่านทั้งหลายเนี่ยหูตาสว่างขึ้น หลวงพ่อเองมาคิดดูว่า เมื่อหลวงพ่อได้สมาธิใหม่ๆนั่นไม่เป็นภาษีภาษาแท้ๆเด็กบ้านนอกเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แต่พอมันได้สมาธิขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว มันเป็นสิ่งที่ เหลือค่าเหลือประมาณแต่ว่ามันได้ขึ้นมาได้ยังไง แต่ในที่สุดหลวงพ่อก็ได้สมาธิ ที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิเป็นสมาธิที่ให้ประโยชน์มากมายแก่ผู้ที่กระทำ เพราะเหตุที่ว่าเมื่อเวลาที่หลวงพ่อได้สมาธิครั้งแรกนั้น หลวงพ่อไม่รู้เสียอีกด้วย ซ้ำไปว่าพุทโธอยู่ที่ไหน บริกรรมพุทโธว่ายังไงก็ไม่รู้ เข้าวัดก็ไม่อยากไป นั่งเจ็บปวด ทุรนทุรายไม่อยากไป แต่เมื่อเวลาที่เกิด ดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาแล้ว โอ้ยไม่ได้ไปวัดนี่ใจมันเสียไปเลย พอเราไม่ได้ไปวัดเนี่ยรู้สึกว่า เราจะขาดของสำคัญไป เมื่อได้ไปวัดซะก็ดีใจไป เมื่อไม่ได้ไปวัดก็เสียใจไป เป็นอย่างนั้น จนกระทั่ง ได้เวลาที่บารมีแก่กล้า ถึงเวลาที่จะต้อง ทำชดใช้พระพุทธศาสนาแล้ว ก็มีอันดลบันดาล ให้เป็นโรคอัมพาตขึ้นมาซะได้ โรคอัมพาตนี่มันเป็นโรคที่ตัดรอนความรู้สึก ตัดรอนความ หัวสมองหายเกลี้ยง ไม่มีอะไรนึกอะไรก็ไม่ได้ มือก็หงิก แขนก็กระยกกระแยกกระยกกระแยก เวลานอนเขาก็เปิดข้าวให้โอ้ยทำไมมันทรมานอย่างนี้ เราเคยวิ่งได้สบายสบายแล้วมันเป็นอย่างนี้มันได้ยังไง พ่อแม่ก็เป็นทุกข์เดือดร้อน เพราะว่า หลวงพ่อไม่มีขาดแรงงานไปแรงงานหนึ่งก็เสียหาย แต่ว่าจะทำยังไงได้เมื่อถึงข่าวกรรมตามมาแล้วเราก็ต้องเป็น พอเป็นอัมพาตแล้ว ไอ้ความคิดเนี่ยมันเป็นคนละอย่างกันกับไอ้ ที่เราดีๆเนี่ย ที่เราดีๆนี่เรามาวัดได้เรามานั่งสมาธิได้เรามาสวดมนต์ได้ เรามาไหว้พระได้ แหมมันดีใจ เวลาเป็นอัมพาตแล้วไปก็ไม่ได้ลุกขึ้นก็ไม่ได้กินข้าวเองก็ไม่ได้ หัวสมองก็ตื้อๆไม่รู้อะไรหมด สิ่งที่จะ อำนวยความประโยชน์แก่ความเป็นมนุษย์ได้ ก็เป็นอันว่าถ้าจะพูด ภาษาอังกฤษเขาก็บอกว่า hopeless นะ hope แปลว่าความหวัง hopeless แปลว่าหมดหวังแล้ว สูญสลายตัวหมด หลวงพ่อบอกว่า ไอ้ที่เราได้สมาธิมาเนี่ยอยากจะเอาไปให้คนอื่นเขา ได้ความสุขอย่างเราบ้าง คนมันจะได้มีความสุขกันเยอะๆแล้วทำไมเรามาเป็นอย่างนี้ซะได้ นึกอยู่ในใจเป็นเวลาหลายเดือน ผมนึกไปนึกมาว่านึกได้ อาจารย์เคยบอกว่า ถ้าว่าต้องการอะไรเนี่ยให้อธิษฐานเอา หลวงพ่อก็เลย บอกว่า ใครเขาก็รักษาไม่หายแล้วให้ไม่หายแล้ว พี่เขย เป็นถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาล เขาก็บอกว่าโฮปเลส ก็หมดความหวัง เพราะอะไรหมดความหวัง เพราะว่าไอ้เครื่องสั่งการเนี่ยมันสั่งไม่ได้แล้ว มัน มีสมองส่วนเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ส่วน มันสูญเสียแล้ว ถึงว่า จะกลับคืนมาดีมันก็ เป็นไอ้โง่ไอ้เง่าไอ้หงิกไอ้งอ เสร็จแล้วเราก็ไม่ได้เหมือนเก่า แต่ยังไง เสีย ขอให้ข้าพเจ้าได้เหมือนเก่า ข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตให้แก่ ชาวโลก ก็เลยอธิษฐานเอา มันขลังเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่าอธิษฐานเอานะแล้วมันจะเกิด7 วันเท่านั้น ตาพระขาวหนวดลุงหลังมาเชียว มันใช่ตาพระขาวหนวด ดำนะตาพระขาวหนวดขาว หนวดขาวยาวศอกหนึ่ง หนวดอะไรมันยาวอย่างนั้น เห็นแต่ตาปิบๆหัวก็ขาวหนวดก็ขาว มาถึง วิริยัง แกอธิษฐานว่า จะช่วยมนุษย์โลกให้มีความสุขด้วยสมาธิจริงไหม เราก็ตอบท่านบอกว่าครับครับจริงไม่พูดให้ใครฟังนะว่างั้น พูดให้ลุงฟังสิ ลุงจะรักษาให้ ถ้าลุงจะรักษาให้พูดว่าข้าพเจ้าเมื่อมีใครมารักษาข้าพเจ้าให้หายจากโรคอัมพาต ข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตนี้ให้แก่ชาวโลกให้มีความสุขด้วยสมาธิ ทีเดียวไม่พอเอาอีก ข้าพเจ้าขออธิษฐานว่าถ้าข้าพเจ้าหายแล้วข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตนี้ ให้แก่ชาวโลก มาทำสมาธิให้มีความ สุข ให้เขามีความสุขเหมือนที่เรามีความสุขได้อย่างนี้ดีดีมันสองครั้งนะ ต้องเอาอีกทีหนึ่ง ท่านก็บอกว่า เมื่อข้าพเจ้า ใครบังคับแล้วข้าพเจ้าหายจากอัมพาตข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตนี้ ให้แก่ชาวโลกให้มีความสุขด้วยการทำสมาธิ เขาว่าเขาทำอีท่านี้ ทำไมเฉยๆนะ เขาทำเป็นท่า บำรุงพลังเจ้าทีนี้ แน่นะ วิริยังแน่นะ แน่ครับ จริงนะจริงครับ หนักแน่นไหมหนักแน่นครับมั่นคงไหมมั่นคงครับ โกหกไม่ได้นะไม่โกหกครับ ว่ากันอยู่อย่างนั้นแหละสองคน แต่ข่าวเขาเห็นถ้า หลวงพ่อจะเอาจริงแล้วเขาก็เลยไล่มนต์เป่า เป่าไม่ได้เป่าอะไรมากนะยาก็ไม่ให้กินนะอะไรก็น้ำมนต์ก็ไม่ต้องเสก เป่าเลย เวียง เวียง เวียงไม่ได้แรงนะเป่า เพราะว่าแกแก่แล้วแกคงไม่มีแรงเท่าไหร่ ก็เพียงเพียงเพียงอย่างเงี้ย ไอ้เราก็ ยังไม่แน่ใจก็หลับไปเลย มันหลับยังไงหลับยาวได้ เหมือนกันกับเมื่อคืนนี้ มาจากเกาหลีมาไทย หลวงพ่อก็หลับยาว <laughs> ทำไมถึงหลับยาวเพราะจิตมันเข้าฌาน นางพยาบาลบอกพากันจะร้องไห้กันใหญ่แล้วหาว่าหลวงพ่อจะตาย มันจะตายยังไงหายใจอยู่ ในที่สุดเมื่อตาพระขาวเป่า3 ทีแล้ว <coughs> นอนหลับตื่นขึ้นวิ่งเปล่า ท่านทั้งหลาย มันเป็นเรื่องประหลาด หลวงพ่อพูดไม่อายใคร แล้วก็จะพูดความจริงอย่างนี้ตลอดไป ว่าตาพระขาวคนนี้ได้มาช่วยข้าพเจ้า เมื่อไปอยู่ที่แคนาดาหลวงพ่อก็เขียนตาพระขาวขึ้นคนหนึ่ง นั่นแหละเหมือนแท้ๆละ ให้คนอื่นเขียนไม่สุขใจมันไม่เหมือน หลวงพ่อเขียนถูกใจใส่เสื้อคอกลม หลวงพ่อจำได้ สูตรนั้นเรียบ ลุกขึ้นมาวิ่ง เราก็ เอาไม้เนี่ยถอ วิ่งก็กระโดดวิ่งก็กระโดด ทีนี้ โยมพ่อมาเห็นอ้ายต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 ายไปเดี๋ยวเป็นอีกแย่แล้ว บอกว่า ไม่เป็นหรอกว่าถ้าเป็นแล้วถ้าพระเขาก็ต้อง เสียสัตว์ แล้วตัวเราเองก็ต้องเสียสัตว์ต่างคนต่างมีสัตยะ ไม่ใช่สัตวะ สัตยะ สัตยะตัวนั้นทำให้หลวงพ่อ บวชเป็นสามเณร อันดับแรก เพราะว่าทนไม่ไหวแล้วที่จะอยู่เป็นฆราวาส กินข้าวตอนเย็นนี่มันจะปวดท้องทันทีเลยกินไม่ได้ ฉันได้เหมือนกันแต่ว่าฉันน้ำปานะ ไอ้ข้างบ้านหลวงพ่อมันมีต้นมะเฟืองอยู่ต้นหนึ่ง โยมปลูกมันออกลูกดกเลย เอา มะเฟืองมาคั้นกินเป็นน้ำปานะตอนบ่ายตอนเย็น กินข้าวกับมื้อเดียวตอนเช้า แต่ว่าไปทำงานหนัก เหมือนกับคนกินข้าว วันหนึ่ง มันมีหัวตอ หัวตอนี่มันสูงกว่าพื้นดินมาศอกหนึ่งแต่ข้างล่างมันเท่าไหร่ไม่รู้ ทีนี้เวลานั้นหลวงพ่อก็เป็นเฝ้ามะม่วง มะม่วงมีอยู่ไม่กี่ต้นหรอกแต่ไปเฝ้า มันขโมยมากินแล้วเฝ้าเอาไว้ จะได้ขายจะได้กิน ก็ไปนั่งเฝ้า ป้ามันก็คือ อะไร แม่ของ พี่ของแม่เหรอ ก็เป็นป้า เขาชื่อป้าถินป้าถิน นี่วิริยังมะม่วงลูกนั้นมันอร่อยนะ ขอป้ากินลูกหนึ่งได้ไหมไม่ได้ <laughs> ทำไมถึงไม่ได้ก็แม่เขาบอกว่าไม่ให้ใครสักลูกเดียว แม้แต่ผมเองก็กินไม่ได้ว่างั้น ทีนี้ป้าเขาก็กลับคืนมา มาเล่า ให้ โยมแม่ของหลวงพ่อฟัง แกนี่มันได้ลูกดี ได้ดียังไง แหมคำไหนคำนั้นคำไหน บอกว่าไม่ให้ใครกินตัวเองยังไม่กินเลยคนอื่นก็กินไม่ได้ ป้าถินก็แล้วทีนี้ ก็ทดสอบต่อไปก็คือ ขุดหัวตอ หัวตอนั่นน่ะเวลาไถนาเนี่ย มันไม่ค่อยจะเห็นมันสูงนิดเดียวคืบเดียวอย่างเงี้ย หัวไถหักหัวไถหักแรงควายมันแรงมาก ทุกทีหัว แกจะต้องขุดตอนนี้ขึ้นมาให้ได้ หลวงพ่อเนี่ย ไม่ใช่คน ร่างกายล่ำสันนะ เป็นคน เอวบางร่างน้อยเรื่องเป็นนั้น ไม่เหมือนผู้ชายคนเอวบางร่างน้อย ไปไหนใครก็ชอบ เพราะว่าไม่มีวาจากล่าวโทษสามหาวอะไรต่างๆ จะไหวไหมเนี่ยขุดหัวตอเราก็ถามตัวเอง ในที่สุดไหวไม่ไหวก็ขุดละว่างั้น โอ้โหตัวตอมันนั้น มันพ้นดินมานี่คืบเดียว แต่ว่า มันลงไปข้างล่างท่วมหัวเลยโอ้ ขุดอยู่เดือนหนึ่ง ไม่มีใครมาช่วยหรอก พี่ชายเขาแข็งแรงกว่าแต่ว่าเขาไปเที่ยวเก่ง ก็เลยมีขุดลูกเดียวขุดจนกระทั่ง พอขุดถึงสุดแล้วเอาขึ้นไม่ไหว อุตส่าห์เรียกคนเขาก็ไม่มีใครมาช่วย คอยงัดขึ้นมางัดขึ้นมาพองัดขึ้นมาพ้นแล้วก็ไปแจ้ง โยมพ่อเขาก็บอกว่าแกดีฮะ แหมดีเกือบตาย เอาขึ้นมาได้หัวโต ไป อยู่ ที่แอดเมนตัน แคนาดานึกความหลังได้ เอามาเล่าให้โยมฟังว่า กว่าจะมาถึงวันนี้ มันยิ่งกว่า กลิ้งข้อขึ้นภูเขา แต่ว่าเราก็ทำสำเร็จ กว่าจะคิด เรื่องของสมาธิ กว่าจะเป็นตัวหนังสือ กว่าจะไปสอนโยมให้โยมรู้ให้โยมเชื่อถือ ต่อไปจนกระทั่งมาในถึงปัจจุบันนี้ โอ้ พวกคน ที่เขาไป ติดตาราง มันทำความรู้สึกมาเขาเขียน อ่านไปก็ ไม่ใช่คนเขียนน้ำตาไหลนะ อ่านไปคน อ่านเนี่ยน้ำตาไหล <laughs> สงสารเขาเขาบอกว่าแม่ ฉันรู้อย่างนี้ ฉันจะไม่ทำความชั่วอีกต่อไปแล้วฉันเลิกแล้ว ฉันรู้อย่างนี้เท่ากับว่าฉันมีชีวิตแล้วสักวัน ชีวิตไม่ใช่ชีวิต ของที่ เหลือเศษของโลก จะต้องตายและเกิดเกิดแล้วก็ตาย แต่ว่า ได้ หลวงพ่อมอบให้พระเสริม เลขาส่วนตัว กับเสียบุ้ง เสียบุ้งเขาเพิ่งบวชมา2-3 วันเนี่ย เป็นหน่วยกำลังเงิน แล้วก็นิพาพร แล้วก็ ปีดาแล้วก็ ชัยเชษฐ์อะไรจำไม่ได้ มีคณะ เขาเรียกว่าสันทัดกรณี ประมาณ30คน รวมกัน แล้วก็ได้คณาจารย์อีก400คณาจารย์400คน มีเอาชื่อมาหมดแล้ว จะเสนอไป ให้ ทางกรมราชทัณฑ์ ว่า หลวงพ่อได้กระทำอะไร เพราะว่าเขาตั้งใจจะช่วยนักโทษกันมานี่เป็น100 ปีแล้วแต่เขาช่วยไม่สำเร็จ เพราะว่าไม่ได้เอาสมาธิเขาช่วย ไปพูดเหตุผล มันไม่ฟัง มันบอกว่าแกนะกินเหล้าแล้วไปตกนรกเขาบอกว่านรกไฟมันดับหมดแล้ว มันก็กินเหล้าต่อไป แต่พอมันมาทำสมาธิแล้วไม่ต้องบอกว่านรกหรอกมันกลัวเองมัน เป็นศีลขึ้นมาได้เองมัน แล้วก็จะได้ คณะของเราก็จะได้ ทำประโยชน์ เรียนกับหลวงพ่อ สอนให้เป็น meditation instructor แปลว่าผู้สอน ได้ผู้สอนขึ้นเยอะ แล้วก็รวบรวมมาได้ เท่าไหร่ สี่เท่าไหร่ตะกี้เนี่ย400ได้มา400คน คนที่จบพิจิตรคนที่จบอุตรดิตถ์คนที่จบ เชียงใหม่คนที่จบจันทบุรี เพราะว่าทุกแห่งจะมีคุกทุกแห่ง แล้วก็เราก็มี โรงเรียนครูสมาธิทุกแห่ง สู้กันได้ พวกเราก็บอกว่าเอ้าช่วยกันทีเดียวปั๊บเดียวได้400เลยไปหาที่ไหนได้ เขาจะไปหาครูสักคนหนึ่งเขายังหาไม่ค่อยได้ นี่หาครู400หาได้ช่วยไม่ถึงชั่วโมง เวลานี้เก็บรวบรวมรายชื่อมาหมดแล้ว หลวงพ่อใส่คำว่าคะ นาจารย์แน่ เดี๋ยว วันนี้ไปนั่งฉันบนนู้นแล้ว เข้าพรรษาแล้ว สวัสดี